คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหลายอาชีพก็เริ่มมีการปลดล็อกให้กลับมาทำแล้วก็เปิดบริการได้อย่างปกติอย่างเช่นร้านนวดแผนไทยค่ะ
อา ใช่
ก็มีการเปิดให้บริการแบบ New Normal แล้ว แต่ว่าจะนวดโดยเว้นระยะห่างอย่างไร
นวดยังไงอะเออ
ปกติก็ต้องใช้มือนวดมีการสัมผัส
ใช่ มันต้องนวดด้วยมือสิ
แต่ร้านนี้เว้นระยะห่างแบบ New Normal เป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ ที่กศนตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาก็มีการเปิดการฝึกอบรมอาชีพการนวดแผนไทยค่ะ โดยใช้ไม้พลองค่ะคุณผู้ชมขาจากวิทยากรสอนที่ผ่านการอบรม
หือ
โดยการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมานวดให้แต่ก่อนที่จะไปนวดก็ต้องนี่เลย มีการวัดความดัน
วัดความดันก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ดูว่าเอ๊ะร่างกายเนี่ยปกติจะนวดได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ โดยเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้หลักทฤษฎีเกี่ยวกับอวัยวะที่เป็นส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อรวมถึงวิธีการใช้ไม้พองด้วย ไม้พองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ
อันนี้เหรอ?
ประยุกต์มาจากท่อ PVC นั่นเองใช่แล้วนะคะ
เออ
ซึ่งการนวดด้วยท่อ PVC ค่ะพี่เอ๋ยขาจะเป็นการกดจุดต่างๆตามร่างกายจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยจากหลายสาเหตุก็จะทำให้เส้นเอ็นต่างๆเนี่ยคลายตัว ลดอาการปวดหลังนี่ถ้าปวดเท้าก็เอาไม้พลองเนี่ยแหละกดลงไปแบบนี้เขาก็บอกว่าจะทำให้หายปวดเท้าได้ก็นี่เป็นการเว้น
อันนี้ไง เออ แทนนิ้ว ไง
New Normal ไงปกติเราก็ไปร้านนวดก็จะมีการแบบสัมผัสนวด
เออ มันต้องนิ้วกดเนาะ
อันนี้ใช้ไม้พองเลยนะคะ แบบนี้ก็เว้นระยะห่างกันไปนะคะ โดยเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยยังมีวิทยากรเนี่ยสอนนวดหน้าเด้งด้วยนะ
โอ๊ย จริงเหรออันนี้น่าสน <chuckles>
มีครบเลย แล้วก็มีการบริการอบสมุนไพรพื้นบ้านอีกด้วย ผู้เข้าเรียนเนี่ยก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนครั้งนี้เนี่ยกลับไปประกอบอาชีพหารายได้ โดยทางกศนเนี่ยยังเปิดสอนวิชาชีพอื่นๆ อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่างปูน ช่างเชื่อม ช่างไม้ การทำพรมเช็ดเท้า การทอผ้าฝ้าย ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเพียบเลยนะคะอะอย่างที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นการพวกแบบ
อา อบสมุนไพรนะเออ
อบสมุนไพรอะไรแบบนี้ก็มีการเรียนรู้แบบนี้ เรียนไปปุ๊บกลับไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะอ่ะ
เออ ดีเนาะ
ดีมากนะคะ ใครสนใจก็ไปสมัครเรียนกันได้ที่กศนตำบลทุกแห่งทั่วประเทศเลยค่ะ
จริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบแทนมือได้หรือเปล่า แต่ช่วงเนี้ยปลอดภัยไว้ก่อนเออ
ปลอดภัยไว้ก่อน เอาไปก่อน เมื่อยหายหรือเปล่ายังไงไม่รู้ก็ก็นวดไปก่อนนะคะแต่ก็ดีขึ้นแหละคิดว่าเออ
ก็ดี ปลอดภัย New Normal
ค่ะ
อา
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ